โปรเจกต์ crossover กันระหว่างตัวเกม Identity V กับ Bungo Stray Dogs ในรอบแรก ถือว่าได้ผลตอบรับที่ดีเอามากๆ ถึงแม้จะมีประเด็นดราม่าในการถอด สอง สกินม่วงของตัวอากิโกะและดอปโปออกไป โดยทีมงาน Identity V แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว และผู้เล่นส่วนใหญ่ก็พอที่จะรับฟังเหตุผลที่ทีมงานให้มาได้นั่นเอง ส่วนเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้ตามข่าวก็สามารถกดลิงก์ที่มุมขวาบนของวิดีโอนี้ได้เลย ผมเคยทำสรุปไว้แล้วว่าเพราะอะไรทางด้านของทีมงานจำเป็นที่ต้องเอา สอง สกินนี้ออกไปนั่นเอง คราวนี้เรามาเข้าเนื้อหาของคลิปคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ เนื่องด้วยการตอบรับที่ดีในรอบแรก และถือว่าเป็นการแก้ตัวในข้อผิดพลาดครั้งก่อน ทีมงาน Identity V จึงไม่รอช้า ในการที่จะปล่อยสกินทองและสกินม่วงในโปรเจกต์ Bungo Stray Dogs รอบ สอง และในคลิปนี้เราจะมาสรุปกันว่าตัวละครไหนจะได้สกินทอง และตัวละครไหนจะได้สกินม่วงไป โดยสกินทองสกินแรกเป็นของเซียหรือผู้ยังรู้ในชื่อชุดว่าริวโนสุเกะอูคุตังงาวะ สกินทองที่สองเป็นของ Prospector หรือนักสำรวจแร่ในชื่อชุดว่าชูยะนากาฮาระ ต่อไปเป็นสกินม่วงของ Acrobat หรือว่านักกายกรรมที่มีชื่อชุดว่าคาจิอิโมโตจิโร่ สกินม่วงตัวละครต่อไปเป็นของ Magician หรือนักมายากลที่มีชื่อชุดว่าฮิโรสึริวโร และสกินม่วงตัวละครสุดท้ายเป็นของ Coordinator หรือนักบินกองทัพที่มีชื่อชุดว่าฮิคุจิอิจิโย โดยจากข้อมูลที่เราได้รับมาจะมีหนึ่งสกินทองที่วางขายในร้านค้าแบบกระดุมแดงหรือว่า Echo ส่วนที่เหลือจะต้องทำการสุ่มในลูกแก้วกาชาจะประกอบไปด้วยหนึ่งสกินทองและสามสกินม่วง ต่อจากนี้ไปเลยให้ทุกคนได้ดู concept art แบบเต็มๆทุกตัวละคร เพื่อนๆลองดูและบอกเราหน่อยครับว่าชอบตัวละครไหนมากที่สุดสำหรับโปรเจกต์ Bungo Stray Dogs รอบที่สอง และถ้าเกิดมีอัปเดตเรื่องวันวางจำหน่าย เราจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบกันอย่างแน่นอน วันนี้ผมนายอาจารย์ลาทุกคนไปก่อน ก่อนจะลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
死は命の喪失さ。
Savannah.